อีกครั้งนะครับกับเศรษฐาเรียกหน่วยด่วน บ่ายวันนี้เกาะติดสถานการณ์ในอิสราเอล ประชุมด่วนบ่ายวันนี้นายกเศรษฐาเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล พร้อมเร่งแผนอพยพคนไทยและแรงงานไทยกลับบ้าน วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่กระทรวงการต่างประเทศเวลา สิบห้านาฬิกา นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เตรียมเรียกหน่วย งานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินความไม่สงบในอิสราเอลกาซา เพื่อติดตามสถานการณ์และความคืบหน้าด้านต่างๆโดย เฉพาะการช่วยเหลือคนไทยกลับบ้าน ล่าสุดกระทรวงการต่าง ประเทศ แจ้ง ถึงการอพยพคนไทยและแรงงานไทยกลับจากอิสราเอลว่าในวันนี้มีสองเที่ยวบินอพยพที่จะไป ที่จะเดินทางถึงไทยคือ หนึ่ง เที่ยวบิน ที อี แปดเก้าห้าสาม จากสนามบิน คาดว่าจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที มีผู้ลงทะเบียน สองร้อยแปดสิบ คน เที่ยวบินที่สอง บิน จาก เทลอาวีฟ คาดว่าจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลา สี่ทุ่มห้าสิบ มีผู้ลงทะเบียน สองร้อยสามสิบห้า คน นายพิพัฒน์ ราชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า กระทรวงแรงงานเตรียม รายงานที่ประชุมวันนี้รับทราบถึงสถานการณ์ล่าสุดด้านการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลกลับบ้าน เพราะทั้งที่การประสานงานข้อมูลด้านต่างๆกับทางการ อิสราเอลและหน่วย งานที่เกี่ยวข้องซึ่งในการประชุมวันนี้ต้องรอดูนโยบายของรัฐมนตรี อีกครั้งว่าจะมีข้อสั่งการเพิ่มเติมเรื่องใดบ้าง ทั้งนี้จากการรายงานของฝ่ายแรงงานประจำสถาน เอกอัครราชทูตณกรุงเทล อาวีฟพบว่าล่าสุดมีแรงงานไทย ได้ลงทะเบียน กรอกแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์เดินทางกลับประเทศไทยกับทางสถานทูตแล้ว แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน ไม่ประสงค์กลับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ถูกจับไปเป็นตัวประกัน สิบเก้า ราย บาดเจ็บ สิบแปด ราย ยังไม่สามารถระบุชื่อได้ หนึ่ง ราย เสียชีวิต สามสิบเอ็ด ราย นำศพกลับบ้านไทยแล้ว แปด ราย และคาดว่าจะนำศพคนไทยที่เสียชีวิต กลับไทยวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก โดยขณะนี้มีแรงงานไทยที่เดินทางกลับบ้านมาแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน นายไพโรจน์ โชติติเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานระบุว่าขณะนี้ได้มอบหมาย กรมการจัดหางาน ตั้งโต๊ะให้คำแนะนำการยื่นคำร้องขอรับ สิทธิประโยชน์ของ จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศเพื่อให้ แรงงานไทยได้รับสิทธิ ประโยชน์ดังกล่าวโดยที่สุด ขณะเดียวกันหน่วยงานราชการต่างๆยังร่วมอำนวยความสะดวกและ แนะนำสิทธิในการช่วยเหลือเยียวยาเช่นกระทรวงการคลัง กระทรวง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดูแลกรณีแรงงานไม่มีค่า ค่าเดินทางกลับภูมิลำเนากระทรวงยุติธรรมให้คำแนะนำ การพักชำระหนี้การไกล่เกลี่ยหนี้ ก่อนอื่นอย่าลืมติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ